นะคุณผู้ชมนะ
คุณผู้ชมมาเฮฮากันบ้างดีกว่านะคะพูดถึงคุณแจ๊สนะคะสปุ๊กนิคปาปิยองกุ๊กกุ๊กเนี่ย
ค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าเป็นตลกขวัญใจคนทั้งประเทศจริงๆค่ะ
ค่ะ
แต่รู้ไหมคะตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
อืม
พี่แจ็คเกอรีนไปสัมภาษณ์เนี่ยกว่าจะได้สัมภาษณ์แต่ละครั้ง
ยังไง ทำไม
ค่ะ
สู้ชีวิตมากจริงๆนะคะสู้ชีวิตคือด้วยความที่สนิทกันมา
อ้อ ค่ะ
อา
นางก็จะแกล้ง
อ๋อ
ก็จะมีการแบบว่าทำลายสมาธิปั่นป่วนกันหลายช็อตหลายทีหลายทางมากค่ะนะคะซึ่งนะคะวันนี้พี่แจ็คเกอรีนก็จะรวบรวมมาให้ดูมาเล่าสู่กันฟังนะคะและด้วยความที่พี่แจ็คเกอรีนเนี่ยรู้จักกับพี่แจ๊สกับคุณแจงด้วย
ค่ะ ค่ะ
ภรรยาคุณแจ๊สเนี่ยมานานค่ะเวลาเจอกันก็ต้องปล่อยมุกโบ๊ะมาปะทะกันหน่อยค่ะกว่า
อ้อ
อืม
จะได้สัมภาษณ์โอ้โหสู้ชีวิตอยู่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
อย่างตอนที่ไปสัมภาษณ์แจ๊สนะคะที่คอนเสิร์ตโอเวอร์โค้ทเขาค้อเพชรบูรณ์น่ะ
เป็นไง
ค่ะ
ที่ฉันรอตี 2ตี 3คุณผู้ชมกว่าจะสัมภาษณ์นะคะ
เออ โอ้ย
โอ้ยนะคะนัวเนียไม่หยุดไม่เชื่อไปดูเอา
เออ
เมียเขาไปไหนเนี่ยเออ
เองจ้า เมียก็นั่งเล่นเกมอยู่
เออ
โอ้ย สวัสดีค่ะโอ้โหนี่ อะไรคะอะไรคุณอะไรคุณห้ามทำฉันรอคุณนานมากคุณแจ๊ดอะไร ไม่ได้ เนี่ยมันหนาวเนี่ย
เดี๋ยวฟังดีๆนะ
ไม่คืออย่างนี้
ไม่ได้มันหนาวเอาแล้วถ้าไม่หนาวไม่หนาวคือได้เหรอ
เออ
ไม่ได้คือนางแกล้งคือไอ้เสื้อชมพูข้างหลังมันเป็นวาวแล้วมันหนาวแล้วนางก็คือแกล้งแบบว่าจะมุดอะไรเงี้ย
อ๋อ ใจเย็นๆนะคะอันนี้เพื่อนเมียนะคะต้องใจเย็นๆก่อน
มันเมียไม่มีอะไรค่ะมีอีกคอนเสิร์ตหนึ่งนะคะ
เออ
ค่ะ
ที่จตุจักรนะคะเจเจมอค่ะพี่
อา
ค่ะ
แจ๊คเรียนไม่ทันถามแจ๊สนะคะก็ชิงตอบก่อนเลยค่ะนี่
สนุกมากเลย
ก็มันดึกนะคะดึกตลอดนาง
ค่ะ
อา
ขึ้นคอนเสิร์ตก็คือขึ้นท้ายวงขึ้นท้ายปิดคอนเสิร์ตตลอดเวลาค่ะ
อ่าตัวท็อปต้อง
ไฮไลท์ไฮไลท์
แล้วปรากฏคุณผู้ชมแถมสัมภาษณ์ไปค่ะอยู่ดีเพื่อนรุ่นพี่แจ๊สเดินเข้ามาทักเฉยเลย
รอ
อ้าวเหรอ
ทางก็ต้องหยุดสัมภาษณ์แล้วก็สวัสดีเพื่อนแจ๊สก่อนเอาไปดู
อ๋อ
ก็
สวัสดีค่ะ
งานนี้สนุกมากเลยฮะผมก็สนุกมากเลยฮะผมก็ได้มีโอกาสอะไรนะ
เจอแจ๊สอีกแล้วค่ะเป็นไงคะ
ครับผม ได้พี่
อุ้ยสวัสดีค่ะ เอาเหรอ
เปียงมอค่าการ์เด้น
พี่เปียกดีเจสยามจำหนุ่มได้ป่ะไม่รู้
จำได้สิ
โอ้โห
ได้
แข็งแรงมาก
แข็งแรงมากนี่เขารู้ว่าเราสัมภาษณ์อยู่
อ๋อไม่เป็นไรหรอก นะคะก่อนจะสัมภาษณ์เสร็จ
เดี๋ยว เราได้อะไรสาระจากตรงนี้บ้างเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยใช่เปล่า
พี่เปียกดีเจสยาม
<laughs>
เออ
แล้วก็เดินมา เอาจริงๆคอนเสิร์ตมันดึกแล้ว
เออ
จะจำอะไรได้อะ
แต่บรรยากาศพี่ๆน้องๆหลังเวทีไง
มีอีกยังไม่จบ
feel นี้เหมือน feel น้องแอรินนะ <laughs> สัมภาษณ์แล้วตักเพื่อน
ใช่ยังไม่จบค่ะงานเปิดตัว Netflix ค่ะพี่แจ็คเกอรีนยกมือถ่ายคลิปแจ๊สอยู่ดีๆค่ะ
อ่า
ก็คืออยู่ดีๆคุณผู้ชมนางไม่ตอบนะเนี่ยนางจูบกล้องฉัน
ไงอะ
อุ๊ย
เออ
น้ำลายเลอะไปหมดเลยประเด็น
โอ้ย
ด้วยความรักแหละ
คือแบบ มันแซวตุ้มหูนางไง นะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมกว่าจะได้สัมภาษณ์
อา
exclusive หนุ่มแจ๊สเนี่ยค่ะคือเหนื่อยจริงๆสู้ชีวิตจริงๆด้วยความที่นางกวนด้วยแหละนางก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
ชอบแบบจี้หยอกแซวกันไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องแบบว่าคุกคามทางเพศหรืออะไรนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่มี
เพราะว่าแจ็คกะลินก็ยินดีอยู่
ไม่ใช่เพราะสนิทกัน
อ่า
เออ
แจงก็อยู่แต่แจงภรรยาเนี่ยเขาแบบว่าเป็นคนชิวๆไง
อา
ค่ะ
ปล่อย
ค่ะ
โทษนะคะ เวลาไปงานเนี่ยเขาปล่อยสามีเหมือนแบบอ้าวทำงานตัวเองทำอะไรเล่นเกมกันดูลูกอ๋อลูกสาวสองคนเลิศ
เออ เอาลดเหมือนกันนะ
ก็ต้องเข้าใจเนาะเป็นการแสดงก็ว่ากันไปคุณผู้ชมค่ะ
อืม ค่ะ